สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมตั้งใจทำเพื่อที่ว่าจะเก็บบรรยากาศการเดินทางไปทำงานของผมครับซึ่งวันนี้เป็นการทำงานวันสุดท้ายของผมสำหรับชีวิตการรับเงินเดือนนะครับ ซึ่งต่อไปก็ยังไม่รู้ครับว่าจะเริ่มต้นอะไรดีแต่ทั้งนี้ก็คือได้มีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวอาจจะต้องหาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำโดยเฉพาะการเดินทาง ว่ามันสามารถ ตอบความต้องการได้หรือไม่หลังจากนั้นก็ ดูอีกทีครับว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรต่อ ถามว่ามีความพร้อมหรือไม่คำตอบก็คือถ้าเกิดรอพร้อมก็คงไม่ได้ออกไปไหนครับตามที่เห็นหลายๆท่านที่ทำคลิปมาแล้วก็มาชี้แจงกัน ซึ่ง สำหรับตัวผมจะอยู่ที่บริษัทนี้ก็ตกเกือบสามสิบปีครับก็ถือว่านานทีเดียว เส้นทางที่เดินทางนี้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวเลยครับ ซึ่งจะมีทั้งป่าเขาลำเนาไพร พอเห็นประจำทุกวันก็มีความรู้สึกว่ามันธรรมดาไปครับ แล้วจะมีคำถามว่าเอาทำไมไม่ลางานเดินทางล่ะ บางทีความเร่งรีบบ้างอะไรบ้างแล้วก็ด้วยจากที่เคยได้ยินมานะครับว่าคนที่อายุเข้าห้าสิบเนี่ยจะเริ่มป่วยซึ่งหลังจากที่ผมอายุถึงห้าสิบเนี่ยก็ป่วยจริงจังแบบเดินแทบไม่ไหวเลยนะครับพอมาเข้าห้าสิบห้านี่ก็ป่วยอีกรอบหนึ่ง ก็เลยคิดว่า ถ้ารอไปถึงหกสิบเนี่ยน่าจะมีอะไรที่เข้ามาอีกแล้วอีกคำพูดหนึ่งที่เคยได้ยินมาว่าคนที่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ยจะแก่เร็วมากเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าในฐานะที่ในช่วงนี้นะครับก็ภาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัวแล้วก็เรื่องของ หนี้สินต่างๆก็ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้างคิดว่าคงเอามาใช้ประโยชน์ให้ตัวเองในสิ่งที่ต้องการนะครับไม่รู้ว่าคิดผิดหรือไม่ไหนๆก็ตัดสินใจแล้วต้องสู้ต่อไปครับฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ การทำกิจกรรมการเดินทางหรือแม้กระทั่งเรื่องของอาชีพต่างๆที่จะทำในหลังเกษียณเผื่อที่ว่าเพื่อนสมาชิกที่รักใคร่ชอบพอกันจะเข้าไปพูดคุยสนทนาหารือกันเพื่อคลายเหงา ในภายภาคหน้าต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีเพื่อนๆถามมาบ้างครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างถ้าความรู้สึก จะ เป็นเรื่องของความโล่งใจมากกว่าครับอาจจะเป็นด้วยภาระต่างๆหน้าที่ต่างๆมัน ถูกก็ออกไปแต่มันยังมีความกังวล อยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเนื่องจากว่ามันจะไม่มีรายได้อะไรเข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ได้ ถึงขนาดถึงขั้นหวาดกลัวครับ ยังไงก็แล้วแต่ยังมีความรู้สึกว่าด้วยความสามารถ ความเข้าใจต่างๆที่มีอยู่น่าจะนำทางไปในสิ่งที่ดีได้ ส่วนเรื่องอื่นเรื่องของความผูกพันกับสถานที่และกลุ่มคนที่ทำงานร่วมกันก็ถือว่าเป็นธรรมดาครับของการลาจากมันต้องมีการนึกถึงอยู่บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในอนาคตเราก็จะไปเจอผู้คนอีกมากมายครับ คิดว่าชีวิตนี้น่าจะเดินทางไปเรื่อยๆ บางท่านก็เป็นห่วงครับบอกว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วจะทำอย่างไร ก็ มันต้องเป็นไปตามสถานการณ์ครับถ้าคิดเยอะบางทีอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นไรครับ อ้าว เข็นไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะดันให้ ไม่ไม่เคยได้ยันใครเป็นเรื่องเป็นราวสักที โอเคนะไปนะ
พูดยังไม่ทันขาดคำมาเจอสถานการณ์แรกเลยครับ พอดีเจอคนพื้นที่เขากำลังจะกลับบ้านแล้วน้ำมันหมดก็เลยเดี๋ยวช่วยยันรถซะหน่อยซึ่งผม
พอได้อยู่เนาะ ไปเรื่อย
นานๆยันทีครับปกติยันแต่ทางเรียบแถวนี้เป็นเนินเขาค่อนข้างจะลำบากสุดท้ายก็เจออุปสรรคแรกเลยครับ ข้างหน้าจะมีรถออกมาก็มีสุนัขสองตัววิ่งมาไล่เกี่ยวกันเกือบล้มนะครับ
ๆอ่านี่ไหลแล้วไหลแล้วไป ไม่เอา
สรุปว่า
โอ้
ไปไม่รอดเดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมันมาเติมให้น่าจะดีกว่า
เลยเหรอ ฮะ
ถ้ายันไม่เป็นอ่ะมันก็
เออผมยันไม่เป็นด้วยให้ไปซื้อน้ำมันให้เนาะ เดี๋ยว
หลังจากเติมน้ำมันเสร็จอุปสรรคถัดมาก็มาต่อครับเนื่องจากเจ๊แกนี่จะกลับบ้านแต่วันครับวันนี้ก็จะมีน้ำมันหมดแล้วก็กว่าจะหาน้ำมันมาได้ก็มืดเลยทีเดียว ไฟรถก็ไม่มีด้วยก็เลยนำทางแกแต่ทักษะในการขี่นี่ผมสู้ไม่ได้เลยครับสังเกตว่าข้างๆยังมีทรายอยู่ผมก็เสียวจะลื่นล้มเหมือนกัน แต่เจ๊แกไปไวเหลือเกินแทบไม่ทันนะ พอเลยมาถึงช่วงหน้าร้านที่ผมมาเอาขวดน้ำมันไปเติมให้นะครับเดี๋ยวผมขอคืนขวดกับกลวยเติมน้ำมันให้กับทางร้านเขานิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นไฟถนนจะสว่างติดหมดแล้วครับไม่น่าติดปัญหาอะไร
เอามาคืนครับเรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณมาก ครับผมขอบคุณนะครับ
แค่ออกงานมายังไม่ทันข้ามวันก็เจออุปสรรค กับเกือบไปไม่รอดซะแล้วครับ ถ้าเกิดชีวิตคนเรามันมืดขึ้นมาแล้วมีไฟสปอตไลท์นำทางแบบมอเตอร์ไซค์นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราเดินทางไปเรื่อยๆจะมีถนนนำทางให้แล้วมีไฟคอยส่องสว่างแบบไฟถนนให้ผมว่า หวังว่าชีวิตนี้คงไม่มีอุปสรรคอะไร แต่ความจริงไม่ใช่เป็นเช่นนั้นครับ มันมีความมืดมนที่ไม่สามารถเอาไฟส่องได้ มันต้องใช้มุมมองและสิ่งต่างๆ จากที่เพื่อนๆและหลายๆคนแนะนำผมมา ยังไงก็จะพยายามให้ถึงที่สุดครับ เพราะว่าชีวิตนี้มันต้องอยู่ได้ ตามสถานการณ์และสถานภาพ และสุดท้ายผมให้ความต้องการและใจที่ต้องการเป็นตัวนำครับ จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมแล้วสิ่งที่ปฏิบัติกับความตั้งใจของเรา สู้ต่อไปครับ ทาเคชิ มาจากหนังการ์ตูนที่ผมเคยดูเป็นเด็กๆคำนี้ สวัสดีทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขโชคดี ร่ำรวยทุกท่านครับ